เอียดที่สุดนะครับ ตัดให้ละเอียดนะครับ แล้วบอกวิธีไปเรื่อยๆอาจารย์นนท์
มือเบอร์หนึ่งนี่ตัดตามแนวผม
อันนี้รองทรงสูงใช่ไหม
ลองทรงธรรมดานี่แหละแต่ว่ามันจะดูเหมือนสูงเพราะผมด้านบนเขายังไม่ยาวลงมา
อ๋อเป็นรองทรงกลางแหละว่ากันง่ายๆแค่กลางเนาะ
ใช่ครับ ข้างบนเขาห้ามยุ่งห้ามตัด
อ๋อ
นี่เบอร์หนึ่งลองทรงเบอร์หนึ่งเขา
ครับถ้ารองทรงสูงมันก็จะคล้ายๆแบบทรงผมแบบไอ้ผู้
ครับอันนี้วิธีตัดเอาเบอร์หนึ่งใส่แล้วก็ขยับอย่างนี้
แยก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 
ถ้าเราไม่แยกอ่ะมันมันผมมันจะหนี
อืมต้องแยกแยก
อ่านี่วิธีการมีแค่นี้เองเทคนิคมันนั่น
ผมมันหนีเราได้เหมือนกัน
แล้วหัวก็ไม่เหมือนกันด้วยเป็นหลุมๆแล้วก็เอียงไว้นิดนึงแล้วก็ทำอย่างนี้
อ่า ครับ
นี่ นี่ฝั่งซ้ายก็ขึ้นอย่างนี้แหละดูซะนี่ในเบอร์หนึ่งนะนี่มันจะเลย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฝั่งซ้าย
เรียบร้อยแล้วครับทีนี้มาดูฝั่งขวา
อ่าดูฝั่งขวามา
ไม่ชัดมาทางนี้นิดนึงดูดูไฟสายไฟให้ด้วย
อ่า ฝั่งขวา ครับ
นี่ฝั่งขวา
ไฟไฟยาวอยู่
ครับ
แยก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 แบบนี้นะครับผม
อ่าอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย เอามือเรานี่แตะไว้แตะผมทั้งบนนี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปยุ่งครับ
ครับประมาณกี่เซนเนี่ยประมาณได้ไหม
เรากะได้ว่าประมาณสองสองสองเซนสองเซนครึ่ง
สองเซนครึ่ง
กะเอากะเอา
ถึงสามไหมไม่ถึงใช่ไหม
ถ้าถึงมันจะสูงไป
อ๋อถ้าถึงสูงไปสองเซนครึ่งประมาณนี้เนาะ
ครับผม ครับกะเอาคันนี้เอา
ครับ ตาข้างหลังนี่ก็กลางหูเลยเนาะ
นั่น นี่ก็สองเซนเนื้อริมใบหูกลางหูนี่
อืมสองเซนนะ
อ่าประมาณนั้นห่าง ด้านบนไม่ต้องไปยุ่งของเขาผมหยิกหยักโศก
ครับยุ่งไม่ได้เลยเนาะ
ตัดยาก ไปยุ่งเป็นเรื่องมากเลย
ครับ
แล้วก็วัยรุ่นไม่ชอบด้วย
ครับวัยรุ่นจะโกรธแล้วก็จะไม่มาตัดกับอาจารย์อ้อนอีกทีนี้
ทีนี้มาดูด้านหลัง มาดูด้านหลังนี่เราเอากึ่งกลางใบหูเลยเห็นไหมครับ
ครับ อ่ะกึ่งกลางเลยเนาะ
อืม
แยกแยกเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมถ้าไม่แยกมันจะผมมันผมมันจะหลบถ้าไม่แยกเนี่ยผมมันจะหันหนีปัตตาเลี่ยนไปเห็นไหม
แต่ให้อยู่กึ่งกลาง ผมนี่มันหนีคนได้เนาะ
มันหนีปัตตาเลี่ยนหนีฟัน
อ๋อหนีปัตเตอร์เลียนไม่ได้หนีคนเนาะหนีปัตเตอร์เลียน
เอาครับถ้าหนีคนมันคงจะหนีไปอีกที่หนึ่ง
อ่าหนีไปคนละที่ถ้างั้น
ครับอีกที่นั้นมันอยากไปแต่มันก็ไม่ไป
ครับ โอเค
ครับ
กึ่งกลางของหูนะครับ
ครับนี่ เบอร์หนึ่งนะ
ต้องเอามือกดไว้ที่หัวด้วยใช่ไหมครับนี่
ทำไม่ทำไม่จับแล้วมันจะมันจะหัวกลวย
กันเคลื่อนเรื่องไง สุ่มแขกสุ่มอะไรไหมนี่
ไม่ซุ่มเราแตะไว้อืม
ไม่สุ่มนะ ต้องขอโทษแขกไหมแบบนี้
เขาขอโทษทางใน
ขอโทษทางจิตใจเอาโอเคเลย
ทางใจ ทางจิตใจ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กระแทก
มีแบบนี้ด้วยใช่ไหมมีแบบนี้ด้วย
มี ครับ ขนาดลงทุนว่าจะเอามีดตอกมาเหลายังยังทำไม่ได้เลยทรงเนี้ย
ครับมีแบบนี้ด้วย
ครับ
อืมเนี่ยในแบบก็ถ่ายเฟซแล้วก็จะลงเฟซแล้วนะ
นี่ ได้นี่ถ้าทำอย่างนี้
จัดไป อาจารย์อ้อนลง TikTok ด้วยนะครับอาจารย์อ้อน
ติ๊กตอกนั่นเห็นไหมเราต้องหลบให้ทันไม่งั้นแหว่ง
อาจารย์อ้อนลง TikTok แล้วเล่น TikTok นะครับทำปากจู
ติ๊กตอก ทำปากจู
เอกลักษณ์อยู่ที่ปากนะครับอาจารย์อ้อนพูดมาก
แมว อยู่ที่ปากแมว
ครับปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตี
ครับ
อะไรจัตวา
ไม่ตะบอง
บอกจัตวา
<laughs> จะบองจัดระบาด เป็นบ้องเลยเนาะ
ครับเอาไงต่อทีเนี้ย
ดูนะ
ผีโต้มานะครับผีโต้มาเก็บขอบ
อ่าเก็บขอบ เก็บขอบตามแนวเดิมโดยถอดฟัน
เพราะว่างวดนี้เจอแต่ผมหยิกทั้งนั้นเลยถอดฟันออกเลยนะครับถอดฟันออกเบอร์นี่ถอดออกเลยแล้วมาเก็บ
เออ ถอดฟันออก เอาหวีโต้มาเก็บขอบ
เวลาเก็บนี่ทำไงปัดยังไงเอาบอกลูกศิษย์
ตัดเข้าไปเอาเส้นที่สั้นเป็นแบบ
สั้นที่สุดใช่ไหม
ไอ้เส้นที่โผล่มาคือยาว
โผล่มาคือยาวเราก็เฉือนทิ้งไป
เพราะว่าไอ้ไอ้เส้นที่สั้นน่ะคือเราขึ้นเบอร์หนึ่งไว้แล้ว
อ่าเราเฉือนทิ้งไปในสิ่งที่โผล่มาเนี่ย
เฉือนทิ้งไปไอ้สิ่งที่โผล่มาแล้วมันจะเท่ากัน
อันไหนโผล่แผลมมานี่จัดเลยนะ
จัดเลยครับ
จัดเลยถ้าเป็นคนโผล่ประตูมาก็ยิงโป้งเลย
ไม่ทำอย่างนั้นจับก่อนจับก่อนจับก่อนจับดู
ไม่ทำงั้นเลยใช่ไหมอ่า จับก่อนนะครับจับก่อน
ว่าเนื้อนี่ไหม ถ้าเป็นเนื้อหุ่นยนต์ก็ไม่เอาหักออก
อ่าผลักออกนะครับ
อืม
เป็นอย่างนั้นนะ
หุ่นยนต์
อ๋อ
แน่นอนรู้
รู้รู้เรื่องรู้เรื่อง
อืมรู้เรื่อง
รู้เรื่อง
ทีนี้ดูตรงนี้ว่าตั้งฟันขึ้น อันอย่างนี้
นี่แหละครับตรงนี้อาจจะยากนิดนึงตรงนี้
ตรงนี้ตั้งฟันขึ้นเอาเอาเส้นที่โผล่ออกมานิดเดียว
อ่าโผล่แผลมมาจัดไป
จัดไป
จัดไปจัดไปหนึ่งดอก
แล้วเสร็จเอาตัวกรึบมา
นะตัวกึบ
ลงแล้วนะ
ครับ
ดูวิธีข้างๆเนี่ย
ครับ
ความช่องไฟของเราก็สองเซนสองเซนสองเซนครึ่งสองเซนสองเซนไปจนรอบหัว
อ๋อไล่มาเลยไล่มาเลยเอาตัวกึบ
ทีนี้ ตัวกรึบมา
ตัวกึบ
วางฉากให้สวย เลยอย่างนี้
วางฉากเลยเนาะ
นี่คือฉากตัวนี้จะเอาเป็นตัวกระรูปไข่คือจะเอาเป็นถ้าเอาเป็นตัว L ก็ วางให้ฉากมันสวยๆครับตัว L ตัว
เด็กวัยรุ่นเขาจะชอบตัว L ใช่ไหมหรือยังไงผมไม่รู้นะ
L
ถ้ารูปไข่เขาอาจจะไม่ชอบ
ถ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชอบรูปไข่
อืม อ๋อ
นี่ที่มาดูฝั่งซ้ายก่อน
อ่าดูด้านนี้
ปึ๊บนี่โค้งตามหูเนี่ยสวยๆนี่วิธีโค้งก็ต้องดูหลุมดูบ่อดูเขาเรียกว่าเลี้ยงพวงมาลัยให้ได้
อืม ครับ
นี่ดู
ดูบ่อดูหลุม
เลี้ยงพวงมาลัยไปกิ๊ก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 
ยังไงก็ต้องไปขุดบ่อดิอาจารย์
หัวเขาเป็น
อ่า
ไอ้บ่อที่ว่านั่นคือบ่อปลา
อ๋อบ่อปลาอันนั้นคนละบ่อคนละอย่าง
อืม แต่อีอีบ่อหนึ่งนั่นเป็นบ่อบ่อเอา
อืมบ่อเออใช่บ่อบ่อเอาบ่อบ่อเอาบ่อ
อีบ่อหนึ่งอ่ะบ่เอา เออเออ อีบ่อหนึ่งอ่ะเอา
อืม
บ่เอาเอาว่าท่านว่าฮะ
ใช้ตัวนี้เอาอย่าออกนอกเรื่องเยอะ
นั่นเห็นไหมโค้งสวยแล้วเห็นไหม ทีนี้มาดูฝั่งขวา
อ่ะ ผมฝั่งขวา จัดฝั่งขวาหน่อยทีนี้
อืม
อ่ะได้แล้วครับ
นี่เห็นไหมครับ ฝั่งขวาโค้งโค้งโค้งมานิดนึงเห็นไหมครับ
ครับ
โค้งแล้วก็โค้งตรงนี้เป็นตัว L เนี่ยก็ตั้งตั้งเหลี่ยม
ตัว L เลยเนาะตัว L
กึบอย่างนี้เห็นไหมฮะ ที่เส้นมันเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
นี่พอเส้นได้แล้วยังไง
เอาสวย
แล้วก็โค้งมารับกัน พอโค้งมารับกันแล้วก็ขออนุญาตดูนิดนึงเออ ตรงนี้จอนมันยังหนาอยู่เราก็ รีดให้มันแบนลงไปนิดนึง
เรารีดเลยรีดแบบนี้
ครับนี่
แล้วคนอื่นจะทำเลียนแบบได้ไหมรีดแบบนี้
ลองทำดู
มันยากนะตรงนี้ผมว่ายาก
ไม่ยากลองทำดู
รีดแบบนี้
แล้วก็โค้งมานิดนึง
เออถ้าโค้งนี่อาจจะได้
แล้วก็เอานี่ผลักขึ้นไปแล้วตีเส้น
อ่าตีเส้นอ่าตีเส้น
ปึ๊บหัวเขาเป็นหลุมตรงนี้เอาออกไม่ได้
ตีเส้น อ่าตีเส้น
ถ้าเราเอาหัวตรงนี้ออกหัวคนเราไม่เหมือนกันเราติ๊กออกนิดนึงได้
ครับหัวแต่ละคนไม่เหมือนกันเราหัวผมยังไม่เหมือนหัวผมก็เป็นบ่ออยู่หนึ่งบ่อ
ครับ ครับนี่เอาเป็นหลุมแล้วก็ตั้งฉากอย่างนี้แล้วก็แล้วก็ปัดตัวนี้ลงมาแล้วก็กึบอย่างนี้
ครับ อืมใช้เบอร์เบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งเก็บเก็บจุดดำนี่นะดูนะ
อ่าเก็บซ้ำนะครับอันนี้มา
อ่าเพราะหัวเขาเป็นหลุมตรงนี้
ตรวจรอบสุดท้ายแล้วนะครับอาจารย์อ้อนต้องตรวจนะต้องมีการไล่ตรวจอีกให้
ครับตรวจรอบสุดท้ายครับ ครับนี่
สมบูรณ์แบบช่างที่ดีจะต้องตรวจทาน
ครับตรวจทานตรวจดู
งานที่ทำ
ก่อนส่งงาน
ก่อนส่งงาน
ครับ
เขาเรียกอะไรนะคนที่ตรวจงาน
คนที่ตรวจงานนี่เขาเรียกว่า
เขาเรียกอะไร ที่อาจารย์พูดบ่อยๆ
เขาเรียกว่าหน่วย หน่วยตรวจสอบคุณภาพหน่วยดีวาย
หน่วยตรวจสอบคุณภาพอ่า
หน่วย ดี วาย หน่วยโปรเจกต์ฮะ
ไม่ใช่ปกติเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ
เหรอ เขาเรียก ดี วาย ตรวจงาน
ตรวจงานเลยใช่ไหม
ครับ
อ่า จัดไปตามนั้นผมก็ลืมคุยกับอาจารย์อ้อนบ่อยจะลืมเลยภาษาบางภาษาก็ลืม
นานครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ย
ต่อยังไงต่อครับตรงนี้
ต่อคือเราเราแต่งปลายนิดหน่อยตรวจสอบตรวจทานแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
ตรวจสอบ
ตอนนี้เสร็จแล้ว
คิวซี
ครับ คิว ซี ตรวจสอบแล้วครับ
ตรวจสอบแล้วนะครับผมแล้วถามลูกค้ายังว่าผ่าน
ผ่านแล้วครับนี่ดูทรงดูทรงที่ตัดเสร็จนะครับดูด้านหลังครับรีวิว
อ่าผู้บ่าวทรงโจรอะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมเออหล่อเหลา
ผู้บ่าวทรงโจรครับได้เลยครับ
หล่อเหลาเข้าท่า
รอเรา ครับนี่เสร็จแล้วครับนี่
เขาให้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วถามยัง
ถามดูให้กี่เปอร์เซ็นต์บอก
น้องให้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มสิบเลยครับ
เต็มสิบเลยนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี